สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้ก็ตามปกคลิปกันอีกแล้ว กับการเปิดตัวของเกมในไต้หวัน ที่จะนำพาคุณสั่นประสาทไปกับเหตุการณ์ลี้ลับ ในมหาลัยและเรื่องเล่าสุดสยอง นั่นก็คือ The Bridge Curse: Road to Salvation เกมสัญชาติไต้หวันที่ผลิตขึ้นโดย Softstar Entertainment ที่หยิบยกเรื่องราวในหนัง หรือเรื่องเล่าตำนานในมหาลัย มาเล่าในมุมมองของเกมให้ฟังครับ ถึงเรื่องของคำสาปในสะพาน ที่ในทุกๆ 4 ปี จะเกิดความพินาศและความสยองต่อนักศึกษาขึ้น เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ไปชมกันได้เลยดีกว่าครับ The Bridge Curse: Road to Salvation นั้นจัดได้ว่าเป็นเกมที่กำลังจะออกมาให้ผู้เล่น ได้สัมผัสไปกับความขวัญผวา ถึงเรื่องราวในเหตุการณ์ของหนังที่มีชื่อว่า The Bridge Curse หรือคำสาปสะพานเฮี้ยนครับ ที่ว่าด้วยเรื่องราวของมหาวิทยาลัยตงหู ของประเทศไต้หวัน ว่ามีนักศึกษาคนหนึ่ง กระโดดสะพานฆ่าตัวตายหลังจากที่ช้ำรักมา ก่อนที่ในทุกๆ 4 ปี จะเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น และมีนักศึกษาจำนวน 5 คนถูกฆ่าตาย ในสภาพที่สยดสยองครับ โดยที่มหาลัยได้ปิดข่าวเอาไว้ เกมนี้จะอิงมาจากหนังเรื่องนี้ ซึ่งจะค่อยๆ เปิดเผยถึงเรื่องราวสาเหตุการตายของผู้หญิง ที่สร้างคำสาปให้กับนักศึกษาที่อยากลองดีทำพิธีกรรมเพื่อจะแกล้งรุ่นน้อง แต่กลับพบเจอกับเรื่องราวสุดหลอน และนั่นหมายถึงชะตาชีวิตที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ครับ The Bridge Curse นับได้ว่าเป็นเรื่องราวลี้ลับ ที่หลายคนใคร่อยากจะพิสูจน์ให้เห็นกับตา กับการปิดตาและเดินขึ้นไปยังบันได 13 ขั้นบนสะพาน แต่จงอย่าหันหลังกลับมามองอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นคุณจะเจอเข้ากับอะไรบางอย่าง และสิ่งน่ากลัวต่างๆ นานามากมาย โดยสำหรับเกมนี้จะเป็นเกมที่เราจะต้องเล่นเป็นตัวละครหนึ่ง ในนักศึกษาที่ดันพลาดไปมองเห็นสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นเข้า และจะต้องวิ่งหนีผี พร้อมกับสำรวจหาทางในมหาลัย เพื่อแก้คำสาปให้จงได้ รวมไปถึงเปิดเผยเบื้องหลังที่แท้จริงของความเฮี้ยนนี้ ว่าทำไมถึงได้มีคนตายทุกๆ 4 ปีกันแน่ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปครับ อันที่จริง หากใครที่อยากจะได้อรรถรสมากกว่านี้เนี่ย ก็ขอให้ไปลองชมหนังเรื่อง The Bridge Curse กันดูก่อนก็ได้นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจในเรื่องราวมากขึ้น เวลาเล่นเกมจะได้ไม่งงกับเนื้อเรื่องจนเกินไป และก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกด้วย ที่ระบบเกมนี้ก็มีการรองรับภาษาไทย ซึ่งจะเปิดวางขายในอีกไม่นานนี้อย่างแน่นอนครับ เอาละครับ และนี่ก็เป็นข่าวเกมผีของสัญชาติไต้หวัน ที่ผมนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้าง หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ